สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU ก็วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันที่ 10 ตุลาคมนะคะ 2565 นะคะ ก็ตื่นเช้ามาวันนี้เราก็เดินทางนะคะ มีนัดกับสถานทูตไทยนะคะ ก็ไปทำใบเกิดนะคะของลูกชายคนเล็กนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็น vlog 1วันนะคะก็ของเรานะคะ ก็คือติดตามชีวิตใน1วันนะคะของเรานะคะ ก็มากันหมดเลยนะคะ พ่อแม่แล้วก็ลูกนะทั้งสองคนเนาะลูกสองคนก็4คน ก็วันนี้เราจะ พาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศ นะคะ ในฮังการีแล้วก็ทั้งในเมืองบูดาเปสต์แล้วก็ทุกที่ที่เราไปนะคะ ก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนการทำใบเกิดนะคะ ทุกคนก็จะแชร์ประสบการณ์นะคะ การทำใบเกิดที่ฮังการี หมายความว่าใบเกิดไทยนะคะ ส่วนใบเกิดฮังการียนภาษาฮังการีเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำตามระเบียบนะคะของประเทศฮังการีได้นะคะ ส่วนเราถ้าพ่อแม่คนไหนอยากจะทำใบเกิดให้ลูกเป็นภาษาไทย แล้วก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ ที่สถานทูตไทย ก็มีเอกสารที่จำเป็นต้องเตรียมคร่าวๆนะคะ อันดับแรกก็คือเราก็ ต้องเขียนใบ คำร้องนะคะขอยื่นใบคำร้องว่าเราอยากจะทำใบเกิดนะคะ ก็จะมีใบคำร้องให้เรานะคะ แล้วก็จะมีแบบให้ลงรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ชื่อนามสกุล แล้วก็ ว่าเราอยากจะให้ลูกชายเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ไหน ส่วนไหนนะคะเขาก็จะมีให้ แล้วก็ ส่วนเอกสารอย่างอื่นที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็อันนี้บอกไว้เลยนะคะ ก็จะมีแบบ รูปถ่ายนะคะ ของลูกชายก็จะเป็นรูปถ่าย แล้วก็ใบเกิดของเขานะคะ ที่เราทำนะคะ ใบเกิดเป็นภาษาฮังการีนะคะ ใบเกิด หรือว่าใบอะไรที่มันเกี่ยวกับการเกิดของเขาของโรงพยาบาลที่เขาให้นะคะ แล้วก็ส่วนของพ่อแม่ก็จะเตรียมเป็นสำเนา ทะเบียนบ้าน แล้วก็บัตรประจำตัวนะคะของเรา แล้วก็จะมีพาสปอร์ตด้วยนะคะ ที่เราต้องเตรียม เป็น หลักฐานในการทำใบเกิดนะคะ ก็คือเป็นตัวจริงแล้วก็พ่อแม่เนี่ยต้องไปด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปกันนะคะ ทุกคน เช้าๆเลยนะคะ ก็ ไปรับชมกันเลยนะคะ ฝากรับชมกันด้วยนะคะ อาดัมมากิน อาดัมมากิน วันนี้มามิพาเดินทางนะ ไปเที่ยวบูดาเปสต์กันใช่ไหมลูก นี่เราก็หยุดทานข้าวกันนะคะ เราหยุดทานข้าวกัน อาดามบากิน ทานข้าวเที่ยงกันเนาะ KFC <laughs> ไม่มีอะไร แบบว่ามันสะดวกนะคะ ไม่ต้องเสียค่า จอดรถแล้วก็มีที่เสียบปลั๊ก เนาะชงนมให้หนูทีด้วย หนูพีด้วยนะ กินข้าวกันนะคะ น่ามาทานข้าวกันแล้ว หยุดทานข้าวกันแล้วนะคะ เป็นไงลูกเดินทางหลายชั่วโมงเลยทุกคน
Attila, hol szeretnél ülni?
กินข้าวกันเลยนะ แบบสะดวกสบายนะ อ่าฮะขันตีมากินข้าวลูกมา สะดวกสบายนะ ขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ ค่ะนี่ก็มาถึงแล้วนะคะนี่ก็ถ่าย ตรงด้านหน้าให้ดูนะคะก็จะมีเอกสารให้เรากรอกนะคะ เมื่อมาทำหนังสือเดินทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางสถานทูตไทยเขาก็จะประกาศ เอกสารติดเอกสารไว้ตรงบอร์ดให้เรา ได้มาดูนะคะ ทุกคนก็จะมี ข้อมูลหลายอย่างมากเลยนะคะว่าพาสปอร์ตของเราสามารถอยู่ที่ประเทศไทยกี่วันอยู่ที่ประเทศ จากพาสปอร์ตจากตรงนี้บรรยากาศนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะที่สถานทูตไทย เอาจริงๆก็ มาค่อนข้างจะบ่อยมากเลยนะคะ นี่ก็ แต่ลักษณะบ้านนะคะเป็นสำนักงานนะคะของสถานทูตไทย เราก็จะเดินทางกลับนะคะ ไปซื้อของนะคะทุกคนแล้วก็ พาชมบรรยากาศในบูดาเปสต์นะคะ ไปรับชมกันเลยเนาะ สวยมากเลยนะฮะ นี่เมืองหลวงเลย I like go there. สวยมากเลยนะคะ ยามเย็น ไปร้านไทยกันนะคะเนี่ยไปร้าน คนก็จะเดินกันตามถนน รถก็จะเยอะหน่อยเหมือนกรุงเทพเลยนะ ต้องขอไปถ่ายอยู่ด้านหลังนะ นั่งอยู่ด้านหลังโอ้สวยมากเลยนะคะทุกคน รถติดเหมือนกันนะเนี่ย เมืองบูดาเปสต์สวยมากนะคะ ว้าว